แต่ถ้าหากว่ามีการเข้ามาร่วมมือกับอังกฤษเนี่ย ก็ถือว่าน่าจะเป็นรูปธรรมได้อย่างมากที่สุดนะฮะ ทีนี้เราก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่า หากว่าอังกฤษกับสวีเดนเนี่ยเขาก็ทำสำเร็จขึ้นมา แล้วก็มีการคลอด ตัวอย่างเครื่องบินตัวเป็นๆออกมาสามารถที่จะทำการทดสอบการบินได้ ถ้าแบบนี้ฮะ ไทยเราเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสอย่างมากครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกันต่อครับ เมื่อวานนี้ก็มีการนำเสนอข่าวที่เกี่ยวข้องกับประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะครับ อย่างสิงคโปร์ เขาก็เป็นผู้สังเกตการณ์ในโครงการ เจ เอส เอฟ ก็มีสิทธิ์ครับที่จะไปซื้อเครื่องบินแบบ เอฟ สามสิบห้า เอ และ เอฟ สามสิบห้า บี และก็ยังรวมถึงมาเลเซียครับ โดยเฉพาะผู้นำระดับสูง มีความประสงค์ครับให้กองทัพอากาศเนี่ยต้องเฟ้นหาเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะสูง คือต้องการจะมองข้ามช็อตไปเลยครับ เครื่องบินในยุค สี่จุดห้า หรือ สี่จุดเจ็ดห้า เนี่ยไม่เอาละ อยากจะไปมองถึงเครื่องบินรบใน เจน ห้า นั่นก็คือ ซู ห้าสิบเจ็ด ในฝั่งรัสเซีย หรืออาจจะเป็นตัวรองๆอย่างซู เจ็ดสิบห้า ก็มีโอกาส แล้วก็ยังมีโอกาสไปมองเครื่องบินขับไล่ อนาคตอาจจะเป็นล่องหนได้ครับ โดยเฉพาะ เค เอฟ สองหนึ่ง บูราแม ที่มาจากฝั่งของเกาหลีใต้ เอาเป็นว่ามาเลเซียนั้นเขาก็มองสูงครับ เหมือนกับไทยนี่แหละ แต่ว่าของไทยเนี่ยต้องยอมรับว่า ต้นสังกัดเขาไม่ขาย เขาก็มีข้อเสนอแนะต่างๆอย่างมากมาย โดยสรุปก็คือว่าคุณยังไม่พร้อม แต่ใครหลายคนเนี่ยก็เชื่อมั่นเลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับพร้อมหรือไม่พร้อมนะครับ มันจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน ตรงนี้ตัดไม่ได้อย่างแน่นอนครับ คือหากว่าอเมริกาชี้ชัดไปว่าตรงนั้นมันไม่พร้อม แล้วถ้าหากว่าไทยทำขึ้นมาจริงๆล่ะ คุณจะขายให้เราหรือเปล่า ก็คงไม่ขาย แต่ว่าในประเด็นนี้ครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับ เพื่อนบ้านของเราเนี่ยก็กำลังหาโอกาสนะ ที่อยากจะไปซื้อเครื่องบินขับไล่ใน เจน ห้า ไม่ใช่เพียงเฉพาะมาเลเซียเท่านั้นครับ ผู้นำทางฐานพม่าครับ อย่างพลเอกอาวุโสมินอองไลน์เองนั้นก็เคยแสดงความประสงค์ อยากจะซื้อเครื่องบินขับไล่ซู ห้าสิบเจ็ด เหมือนกัน ก็แปลว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราครับ หลายประเทศนะฮะ เวียดนามด้วยครับ อีกประเทศหนึ่ง ก็อยากจะมีเครื่องบินขับไล่ล่องหนซู ห้าสิบเจ็ด ทีนี้เราก็มามองในฝั่งไทยครับ เมื่อวานเนี่ยผมก็มีการเกริ่นว่า ไทยเนี่ยโอกาสที่จะไปซื้อเครื่องบินรบแบบ เอฟ สามสิบห้า จะยากหน่อยครับในช่วง สิบ ปีนี้ แต่ถ้าหากว่ามันพ้นไปอีกประมาณสัก สิบ กว่าปีข้างหน้านี้ครับ ก็ไม่แน่ อาจจะมีโอกาส เมื่อเพื่อนบ้านนั้นมีการซื้อเครื่องบินขับไล่ล่องหนได้ ไทยก็น่าจะมีโอกาสก็ขึ้นอยู่กับผู้ผลิต แล้วก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลของสหรัฐว่าเขาจะขายให้เราหรือเปล่า เพราะว่าการขายอาวุธของสหรัฐนั้นต้องผ่านสภาคองเกรสครับ เอฟ สามสิบห้า เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีขั้นสูง ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะคิดมาก เกี่ยวกับเรื่องจีนหรือไม่ ทีนี้มันก็เลยมีการมาตั้งประเด็นว่า แล้วถ้าหากว่าไทยเนี่ยครับไม่สามารถเข้าซื้อ เครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า เอ ได้ แล้วจะทำอย่างไร เพราะว่าไทยเองนั้นตอนนี้ครับก็ต้องหันนะไปพึ่งพิงสวีเดนและ สวีเดนนั้นน่าจะมีโครงการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ล่องหนหรือไม่ ตรงนี้ก็ต้องตอบว่ามันเคยมีมาก่อนครับ เป็นโครงการที่มีการจัดตั้งกันมา ตั้งแต่เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว แล้วก็บางกระแสข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่า มันยังคงมีความคลุมเครือนะ ก็เนื่องมาจากสาเหตุว่าเราดูกันในปัจจุบันทันด่วนนี่นะครับ โครงการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ใน Gen สี่ ของสวีเดนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gripen ซี ดี หรือจะเป็น Gripen อี เอฟ อะไรเนี่ยเรียกได้ว่าหลายภาคส่วนนะครับ มันมาจากหลายประเทศ อย่างเครื่องยนต์เนี่ยนะครับก็มาจากอเมริกา หรือแม้แต่ระบบการบินบางส่วนก็นำเข้ามาจากอเมริกา ชิ้นส่วนโครงสร้างอากาศยานบางทีก็มีการไปซื้อจากชาติตะวันตกนะครับ ฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีอังกฤษก็นำมาประกอบ ถามว่าชิ้นส่วนของสวีเดนเนี่ยมีไหมมันก็มีบ้างครับ ก็มีพอสมควร ซึ่งมันก็เป็นเทคโนโลยีที่สวีเดนนั้นมีการคิดค้นมาเอง แล้วก็ต้องการที่จะแหกข้อครับ ไม่เหมือนกับชาวบ้านล่ะ ก็จะเป็นพวกระบบการบินบางทีก็ต้องใช้ของสวีเดน หรือว่าจะเป็นพวกระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยบางทีสวีเดนเขาก็มีการคิดค้นมาเอง เพราะไม่เช่นนั้นแล้วครับ มันจะเป็นเครื่องบินซาบไม่ได้ มันจะต้องมีเทคโนโลยีของคนอื่นด้วยครับ ไม่ใช่ว่า ไปนำชิ้นส่วนของคนอื่น แล้วก็มามีการนำมาประกอบเป็นเครื่องบินของตนเองเนี่ยดูแล้วก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลมากเท่าไหร่ มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าเป็นไปได้ยากหน่อยครับ ที่ซาบเนี่ยจะมีการผลิตเครื่องบินรบใน Gen ห้า หรือว่า Gen หก เนื่องด้วยเหตุผลดังที่กล่าวมาในข้างต้นว่าชิ้นส่วนอะไรเนี่ยยังคงต้องมีการไปพึ่งพาจากต่างชาติเลย เรื่องของการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ใน Gen ห้า เนี่ยนะครับ มันเคยมีโครงการหนึ่งนะครับ โดยใช้ชื่อว่า Flygsystem สองพันยี่สิบ ครับ ก็มีตัวย่อมาจากคำว่า เอฟ เอส สองศูนย์สองศูนย์ โครงการนี้ครับก็เป็นโครงการที่กองทัพอากาศสวีเดนนั้นกำลังดำเนินการอยู่เพื่อพัฒนา เครื่องบินขับไล่ใน Gen ห้า โดยมีลักษณะก็คือการซ่อนพรางนั่นเอง แล้วก็มีกรอบเวลาครับที่ต้องเสร็จสิ้นได้เนี่ยภายในปี สองพันสามสิบห้า ก็คืออีกประมาณสัก สิบ ปีข้างหน้านี้ แต่ท่านผู้ชมครับข้อมูลที่มันมีการเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนเนี่ย ถือว่าน้อยมากครับสำหรับโครงการตรงนี้ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่ามันก็ยังไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการที่เกี่ยวข้องกับขั้นตอนการพัฒนาต่างๆ ในปัจจุบันนี้ครับว่ามันไปถึงไหนแล้ว แม้ว่ามันจะมีเรื่องของต้นแบบเคยมีการเล็ดลอดออกมาตั้งแต่ในช่วงสิบกว่าปีที่แล้ว โครงการตรงนี้นะครับมันก็มาจากสาเหตุว่าหากว่าเครื่องบินรบใน Gen สี่เนี่ยมันถึงทางตันแล้ว สวีเดนนั้นจะเดินหน้าอย่างไรต่อ ในแง่ของความล้าสมัย เพราะฉะนั้นโครงการเครื่องบินขับไล่ใน Gen ห้าเนี่ยถามว่ามันมีอยู่ในความคิดไหมมันก็มีอยู่ในความคิด แล้วก็มีกระแสข่าวออกมาบ้าง แล้วสวีเดนเองนั้นก็มีหุ้นส่วนสำคัญนะครับหลายชาติเลย การเยือนของประธานาธิบดีตุรกีมายังประเทศสวีเดนทำให้สองประเทศนี้ครับต่างก็มีการมาทำข้อตกลงกัน เพื่อต้องการมาสนับสนุนให้ตุรกีนั้นออกแบบเครื่องบินขับไล่ใน Gen ห้า ของตนเอง ในโครงการ ที เอฟ เอ็กซ์ โครงการตรงนี้มันก็เกิดจากกรณีที่ตุรกีนั้นมีการถูกถอดถอนจากโครงการ Joint Strike Fighter ครับ ตุรกีจึงได้มีการแก้ปัญหาตรงนี้ขึ้นมา นอกเหนือจากตุรกีกับสวีเดนนั้นก็เคยมีการมาลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน สวีเดนเมื่อปีที่แล้วครับก็มีโอกาสไปลงนามบันทึกความเข้าใจกับอังกฤษ เพื่อที่จะช่วยกันครับพัฒนาเทคโนโลยีในโครงการเครื่องบินขับไล่ใน Gen หก เลยฮะ ก็จะเป็นของบริษัท บี เอ อี System Template ของอังกฤษ ซึ่งโครงการนี้ดูแล้วว่าน่าจะเป็นรูปธรรมอย่างมากที่สุด ก็คือทำให้โครงการ Flygsystem สองพันยี่สิบ ของสวีเดนเนี่ยนะครับ อาจจะมาร่วมมือกับโครงการของอังกฤษก็ได้ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ถือว่าน่าจะมีโอกาสในอนาคตครับที่เรานั้นอาจจะได้เห็นครับเครื่องบินของสวีเดนกับอังกฤษเนี่ยร่วมมือกัน ถ้าหากว่าสวีเดนแต่เพียงฝ่ายเดียวดูแล้วก็มีโอกาสยากเหมือนกันครับ แต่ถ้าหากว่ามีการเข้ามาร่วมมือกับอังกฤษเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็นรูปธรรมได้อย่างมากที่สุดนะฮะ ทีนี้เราก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่า หากว่าอังกฤษกับสวีเดนเนี่ยเขาก็ทำสำเร็จขึ้นมา แล้วก็มีการคลอดตัวอย่างเครื่องบินตัวเป็นๆออกมา สามารถที่จะทำการทดสอบการบินได้ ถ้าแบบนี้ฮะไทยเราเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสอย่างมากครับ เพราะว่าเมื่อประมาณต้นปีนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษ ก็มีโอกาสนะครับมาเยือนฝูงบินกริปเพนของเรา เพื่อต้องการที่จะขยายสนับสนุนการขายกริปเพนมายังฝั่งไทย และในอนาคตนะครับหากว่าเครื่องบินในตระกูลนี้มันสำเร็จลุล่วงขึ้นมาจริงๆนะฮะ อังกฤษกับสวีเดนเนี่ยก็อาจจะมีการผลักดันขายเครื่องบินขับไล่ล่องหนให้แก่ไทยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นอนาคตของเราครับที่ยังมีช้อยนะฮะและตัวเลือกอยู่หากว่าเราเนี่ยชวด เอฟ สามสิบห้า เอ จากอเมริกา